สวัสดีครับ Thesis the Series วันนี้อยู่กับการทำเพลงนั่นเอง วงเล็บตัวใหญ่ๆคือจริงๆอะครับ COSCI หรือ Cinema ไม่ได้มีข้อกำหนดนะว่า ธีสิสหนังฟิล์มเนี่ยจะต้องมีแบบว่า โอ เอส ที ซึ่งอันนี้คือเป็นความต้องการของเราเองนะเพราะเดินว่าหลานและเหลนให้ของเรามีความสามารถในการแต่งเพลง ซึ่งเราไปเจอมาใน story ไงเราก็เลยแบบแอะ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 ซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยต้องติดต่อน้องๆไปว่าพี่ขอความกรุณาเอ็นดูพี่ๆหน่อยนะแต่ง โอ เอส ที ให้หน่อยก็เลยทำการติดต่อไปครับตั้งแต่วันจบกองเลย คือการทำ โอ เอส ที เราไม่มีความรู้ด้านดนตรีเหมือนกันนะว่ามันต้องยังไงมันก็เริ่มจากการละเราส่งบทให้ดูก่อนอ่านปุ๊บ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 เราก็มาคุยกันแล้วเราก็คุยกันว่าเออน้องๆเขาก็อยากดู pilot อยากรู้ว่าภาพที่ออกมาเป็นยังไงก็ทำ pilot ให้น้องๆไปครับซึ่งเป็นยับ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 จริงๆเลยเราทำ pilot ตั้งแต่ก่อนทำ draft หนึ่งอีกอะพอน้องๆดูเสร็จปุ๊บครับน้องๆก็จะมีเนื้อเพลงมาให้เป็นเนื้อเพลงก่อนแล้วก็ไปทำนองทำทำคร่าวๆไว้แล้วก็มาฟังครับซึ่งพอเราดูว่าเออน้ำนองมันออกมาเป็นแบบนี้พี่คิดว่าอันนี้เติมอันนี้เนี่ยนี้ดีกว่านะซึ่งรูปแบบที่เราทำอะครับมันก็จะเป็นรูปแบบที่เราให้ฟรีสไตล์น้องๆพอสมควรแต่เราก็แนะนำธีมที่เราต้องการไปครับซึ่งเพลงอะมันออกมาทั้งหมด ตอนแรกมันออกมาหนึ่งเวอร์ครับแต่ว่าบังเอิญนักแสดงครับน้องผักกาดที่เคยออกคลิปเราให้จริงๆทุกคนเห็น Thesis Series ตอนถ่ายแบบว่าจะเห็นว่านางเอกหรือว่าตัวละครหลักก็เป็นผักกาดซึ่งน้องผักกาดครับก็มีความสามารถในการแต่งเพลงแล้วน้องก็บอกพี่ขิงตอนออกกองว่าอยากแต่งเพลงเหมือนกันก็เลยให้น้องแต่งมาครับซึ่งปรากฏว่าน้องแต่งดีมากเดี๋ยวเราแทรกไว้คร่าวๆครับพี่ๆ produce เพลงอะครับที่เป็นฝ่ายจัดการก็คือเนกับกล้องอะช่วยเอาไปรีมิกซ์ให้หน่อยให้มันสามารถมาอยู่ใน cinema ได้ก็ออกมาเป็นเวอร์ชันที่แบบ หูเคลือบทองอะเราก็เลยไปดูครับว่าวันอาจจะเป็นยังไง
แต่ถ้าไปถูกอะ ไม่มีปัญหา
แค่เริ่มมาประโยคแรกอะแค่รู้สึกแบบนึกถึงแบบ
เข้าใจสักคนมีไหม ขอเพียงสักคนที่จะจับมือฉันไว้
ให้เราไปนั่งข้างจริงๆช่วยอะไรไม่ได้หรอกเรารู้สึกแค่ว่าแบบ พี่ก็เป็นคนแก่ที่ไม่มีความสามารถด้านดนตรีขอนั่งฟังแล้วกันนะก็นั่งฟังไปครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆเราเก่งมากอะคือธีสิสเราโชคดีที่ว่าคนรู้จักเราอะครับส่วนใหญ่เป็นคนเก่งมากๆที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ก็เลยออกมาเป็นทั้งหมดสองเวอร์ครับก็คือเป็นเพลงของเนสก้องก็คือจุดที่รักลาแล้วก็เพลงโรครักของผักกาดครับซึ่งออกมาดีมากๆแล้วก็เลยแบบแอบกระซิบกล้องว่าน้องๆคือทำให้เราช็อกได้ทุกวันเลยว่าแบบ บอกคลิปบอกบอกพี่ว่าขอส่งวันที่สิบสี่ สิบสองส่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบบโหพวกแกเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ยมาอยู่ปีสี่มาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้ โอ เอส ที ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาในเรื่องนี้ครับซึ่งจริงๆอ่ะอยากเชิญชวนทุกคนมาดูวันฉายมากๆเดี๋ยวรอประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการเราจะมาเชิญชวนกันอีกทีครับอย่างน้อยแกไม่ชอบดูหนังเราแกชอบ โอ เอส ที เราก็มีความสุขแล้วครับซึ่ง โอ เอส ที นะครับเผื่อใครไม่รู้ย่อมาจาก Original Soundtrack ครับเป็นเพลงที่แต่งขึ้นสำหรับหนังนั้นโดยเฉพาะนั่นเองครับซึ่งหวังว่าน้องๆทุกคนหรือว่าเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่จะมาดูจะชอบหนังเรื่องนี้กันหรือว่า โอ เอส ที ที่เราแอบหย่อนไว้ในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะ แอบนึกถึงเราหรือว่าฟัง โอ เอส ที แล้วจะคิดว่ามันเพราะครับเพราะเราแนะนำจริงๆว่าพออยู่ในหนังแล้วมันโคตรเพราะอะแก เออ ก็ฝากเพลงทั้งจุดที่รักลา โลกรัก แล้วก็ โอ เอส ที อื่นๆของ Behind the Dot ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ผมขอขอบผมขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ของ Behind the Dot ทุกๆเจ้าจริงๆครับ ที่สนับสนุนพวกเราครับ สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กอดรับและพร้อมเดินไปด้วยกัน